ไอ้หนุ่มพลังเพลิง Portgas D. Ace เขาคือลูกชายของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY STUDIO ภูมิใจเสนอโมเดล Portgas D. Ace ครับผม ก็โมเดลตัวนี้นะครับผมเป็นโมเดล S นะครับผมซึ่งนะครับผม ก็ เขาก็เป็นพี่ชายของลูฟี่นะครับผมก็คือนับถือกันนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมก็ เป็นงานมือสองนะครับผมแต่ว่างานสวยมากนะครับผม ซึ่งงานตัวนี้เป็นงาน SC นะครับผมงาน SC เนี่ยก็จะ เรียกว่าอะไรล่ะเรียกว่าก็อาจจะมีแบบ เป็นอีกเกรดหนึ่งของ DXF นะครับผมสำหรับงาน DSC งาน SC นะครับผม SC Colosseum เนี่ยนะครับผมก็ นะครับซึ่งนะครับหน้าตาเหมือนในการ์ตูนเลยครับผมสำหรับเจ้า S ตัวนี้นะครับผมพวก detail นะครับผม มีดนะครับผมมีดพกของเขานะครับผมแล้วก็ตัว นะครับหมวกนะครับผมตัวฐานอะไรเงี้ยนะครับผมเห็นไหมครับตัว ฐานเนี่ยก็จะเป็นฐานใสขุ่นนะครับผมก็จะ ปั๊มว่าเป็น SC นะครับผม SC Castle นะครับผม ก็นะครับนี่ถอดออกได้นะครับผมตัวนี้นะครับก็ ไม่หักไม่กาวนะครับผมสำหรับ S ตัวนี้นะครับผม ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับในนี้ให้ดูสัดส่วนก่อนนะครับส่วนข้างหลังก็แน่นอนครับผมเขาก็จะมีรอยสักของกลุ่มหนวดขาวอยู่นะครับผมเพราะว่าเขามีหนวดขาวนะครับผมที่นะครับนับถือเป็นพ่อคนหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับผมนะครับสำหรับ S ตัวนี้นะครับผม ส่วนสูงก็ประมาณ 16 เซนติเมตรนะครับผมนี่นะครับผมก็ นี่นะครับผมก็แบบ หน้าตานะครับผมนี่ พร้อมที่จะไฟเต็มที่นะครับผมก็คือ ชูนิ้วขึ้นนะครับผมเป็นเหมือนกับจะยิงนะครับผมเป็นพลังเพลิงนะครับผมเอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมก็ สวยมากนะครับผมตัวนิ้วมือของเขานะครับผมก็จะ สวมนะครับผมหมวกอยู่นะครับผมนี่ก็จะเป็น รอยสักนะครับผมก็เหมือนเลยครับผมเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวเขานะครับผมนี่ก็เป็น นะครับ ตัวมือนะครับก็กำลัง คล้ายๆกับ ล้วงกระเป๋านะครับอยู่ข้างหนึ่งนะครับเอามือเข้าไปในกระเป๋าข้างหนึ่งนี้ก็จะเป็น ในส่วนของพื้นรองเท้านะครับผม ก็จะว่าไปเขานะครับเขาก็จะแต่งตัวนะครับผมก็แบบใส่หมวกเหมือนหมวกคาวบอยนะครับผมคือบางทีเขาก็นะครับแล้วก็ตรงคอก็เป็นรูปประคำนะครับผมมันจะเป็นรูปประคำนะครับ ก็นี่นะครับดูด้านหลังนะครับ ก็จะสวมรองเท้าหนังสีดำนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับแล้วก็ตัว เอสเนี่ยนะครับผมเขาก็จะนะครับ มีเรือนะครับผมซึ่งเรือของเขาเนี่ยคือแบบสะเทินน้ำสะเทินบกมากนะครับผมคือ ไม่ใช่สะเทินบกคือแบบ สามารถที่จะมุด น้ำได้นะครับผม นะฮะก็อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นฐาน SC นะครับผมก็จะไม่เหมือนฐานทั่วไปนะครับที่เป็นงาน DXF นะครับก็จะ ดำนะครับแต่อันนี้นะครับผมก็จะใสขุ่นหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านบนนี้นะครับผมดูวิวด้านบนตัวนี้ นะครับผม นี่นะครับสวยงามเลยนะครับผมก็ ถ้านะครับใครดูก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นผมรีวิวนะครับผม งานที่เป็นตัว Rob Lucci นะครับผมก็จริงๆแล้วเขาก็จะเหมือนกับเป็นซีรีส์คู่กันนะครับกับตัวนี้นะครับผม นะฮะก็ สำหรับ ประวัติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับผมก็นะครับ ตัวนะครับเอสเนี่ยนะครับผมก็คือ เขานะครับถูกทหารเรือจับนะครับผม จับได้นะครับผมเพราะหนวดดำจับเขาได้นะครับผมก็สู้กับหนวดดำนะครับผมแล้วก็แพ้นะครับผม แล้วก็ โดนนะครับ จะถูกประหารชีวิตนะครับผมแต่ว่า ลูฟี่ก็มาช่วยนะครับผมแต่ว่า นะครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับผมที่เขาเสียชีวิตนะครับผม เพราะว่าการเสียชีวิตของเอสเนี่ยก็เป็นเหมือนกับจุดหักเหของเรื่องวันพีซเลยนะครับผมทำให้ ลูฟี่เนี่ย อะไรครับ ผมจะเรียกว่าเก่งขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าการตายของเอสนะครับผมแต่มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะ นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ